Yeah. Ride clean, ride fast. No gas, just class. Top S in the lane. Yeah, it's built to last. Let's go. Pull up silent, but the power loud. Sleek top S, I'ma stand out the crowd. No fumes, just zoom, let the haters doubt. But I'm flying through the city like a lightning cloud.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีรถมาให้รีวิวอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ แน่นอนละสมัยนี้จะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนใหญ่มันจะมาจากจีนนะ แต่คันนี้เนี่ยของคนไทยนะครับ ยี่ห้อว่า Sleek นะครับ Type S ก็คือตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาประมาณ 40,000 กลางๆ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกรูปลักษณ์เนี่ยผมว่ามันก็อารมณ์แบบรถไฟฟ้าสมัยนิยมอะเนาะมันก็จะอารมณ์แบบข้างหน้าดูล้ำๆไฟดูแบบ LED ล้ำๆนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้จะออกแนวแบบไม่มีหัวนะ ข้างบนออกเป็นแนวแบบสไตล์ naked แล้วก็จะมีตัวบังไมค์มาให้นิดนึงนะครับ นี่นะให้ดูภายนอกก่อนนะครับคร่าวๆ ข้างหลังมีความเป็นแบบรถแบบคลาสสิกอารมณ์สไตล์เวสป้านิดๆก็ชอบนะ จริงๆชอบข้างหลังแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเขาทำตรงนี้ทำด้านหน้าเนี่ยให้มีตัวแบบบังลมแบบยาวๆดูล้ำๆกว่านี้นิดนึงเนี่ยเป็นปีกเป็นซ้ายขวาเนี่ยครับเป็นไฟเบอร์มารับผมว่าสวยกว่านี้ เดี๋ยวก่อนไม่แน่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มเจาะลึกกันเลยนะครับเอาแบบรวดเร็วทันใจเลยอย่างแรกเลยนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้า LED แน่นอนข้างในเป็นแบบเหมือนลูกแก้ว 3 อันนะสวยดีนะครับ แล้วก็มี เป็น daylight นะครับเป็น daytime running ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น daylight จริง ๆ หรือเปล่าหรือทำเป็นสีขาวมาหลอก แต่มันน่าจะมีแหละ น่าจะมีต้องดูตอนช่วงเย็นเพราะตอนนี้กลางวันอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เดี๋ยวผมเท้าความก่อนเลยก่อนอื่นที่จะมารีวิวนะครับจะเท้าความก่อนว่ามาเป็นคันนี้ได้ยังไง โจทย์แรกผมเนี่ยคือต้องการ อยากจะมีมอเตอร์ไซค์สักหนึ่งคันนะครับ ปกติก็จะเล่นรถตามกระแสนิยมไปแล้วอย่างล่าสุดก็จะเป็นHonda Lead นะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยพอเรามาอยู่ในยุคของเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดี แล้วก็ต้องลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อย่างรถยนต์ผมก็เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า คันนี้ก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากกว่านะครับ ก็เลยลองไปลองขี่ดูหลาย ๆ ที่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเอาใกล้บ้านสุดก็จะเป็นเอโตเจริญยนต์นะครับของเจเล็กนะครับพอดีร้านนี้ก็รู้จักกันมา10กว่าปีแล้ว เจก็เลยแนะนำให้เป็นเจ้าตัวนี้แหละ Sleek แต่จริงๆผมไปดูหลายตัวนะ ดูจริง ๆ ก็ทีแรกจะเอาแบบไม่มีทะเบียนนะครับ เอาแบบว่ารถจีนรถไฟฟ้าง่ายๆนะครับ20,000กว่าบาท แต่ว่าท้ายสุดมาจบที่คันนี้เพราะว่าเนื่องจากการใช้งานจริง ๆ สามารถออกถนนไปนู่นไปนี่ได้จริง ๆ ก็อาจจะมองในเรื่องของอนาคตนะครับเผื่อบางทีขี่ไปทำงานบ้างระหว่างรถเอาไปซ่อมนะ ก็เลยมาลองดูเจ้า Sleek Type S นะครับ ก็ลองศึกษาดูถามว่าจริงๆนะผมชอบ Type X มากกว่านะ Type X หล่อมากนะครับ แล้วก็ Type E เท่เหมือนกันนะครับ อารมณ์สกูตเตอร์เท่ดี แต่ว่าเนื่องด้วยเราจำกัดงบไว้ไม่เกิน 50,000 ก็เลยมาได้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ลองมาดูเลยว่า Type S เนี่ยมันก็น่าสนใจดีผมดูจากสเปคแล้วเนี่ย ยิ่งจะเป็นตัวแบต2ลูกตัว Pro นี่คือน่าใช้มากนะครับ แต่ว่าผมก็ลองใช้ตัวนี้ดูก่อนนะครับ อนาคตถ้าตัว Pro เนี่ยง่ายๆเลยมันก็คือแค่มีแบต2ลูกเราสามารถซื้อแยกได้นะ 20,000 กว่าบาท นะครับ ก็หวังไว้ว่าอนาคตแบตจะถูกลงนะครับ คือถ้าถูกลงเนี่ยผมซื้อใส่เลยนะครับ แม่งวิ่งได้ประมาณเห็นเขารีวิวกันในช่องอยู่ประมาณสัก150โลโอ้โหบอกว่าถ้าอย่างนั้นแจ๋วเลย นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ เท้าความกันมานิดนึงแล้ว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก็อย่างที่บอกนะ จะมีเจ้าไฟ LED แฮนด์นะครับ body และบังโคลนนี่ผมก็ชอบนะ ผมว่ามันดูแบบมันอารมณ์แบบสกูตเตอร์แบบพวกเวสป้านะมันจะดูแบบอ้วนๆดีนะครับ เพราะว่ามันใส่กับล้อเนี่ยมันเป็นรุ่น standard มันเป็นรุ่นเล็กสุดในรุ่นดีกว่านะครับเขาก็ใส่มาแค่แบบ 10 นิ้วอารมณ์แบบเนี่ย 90/90 นะครับ ง่ายๆก็หายางซิ่งๆได้ไม่ยากนะครับเดิมๆก็ให้ IRC มาแล้ว IRC ตุกๆนะ นี่ลองดูเลย เขียนว่า IRC ตุกๆด้วย ทีแรกผมเอาสีเทานะ เพราะจริงๆมันมีอยู่4สี แต่เห็นที่อื่นก็จะมีสีเหลืองสีขาวจะเป็นทั้งหมด 6 สี แต่ร้านที่ผมไปดูเนี่ยร้านเจเล็กเอโตจะมีอยู่4สีนะครับ จริงๆผมก็อยากได้สีเทานะครับ ในชีวิตยังไม่เคยได้รถสีเทาเลยมีรถสีดำมีอะไรแล้ว แดงนี่ไม่เอาแน่นอน ขาวก็อยากได้แต่ก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ไปมีสีน้ำเงินนะ น้ำเงินมันเป็นด้าน แต่พอเนี้ยทีแรกเราจะไปเอาสีด้านแล้วโหมันเป็นด่างมากเลยมันดูแลยาก เราก็เลยเปลี่ยนมาเลือกสีเงาดีกว่าวิตรงนี้เป็นอะไรเป็นรอยด้วยเหรอ โอ้เป็นรอยง่ายมากเลย เมื่อกี้ไปโดนต้นไม้เกี่ยวมา <laughs> โอ้ยนิดเดียวก็ประเดิมแล้วเนาะคุณภาพสีไม่ได้ดีมากนะครับ อารมณ์แบบรถจีนแหละนะครับ มันก็มีเรื่องมีรอยบ้างเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถามว่านิดนึงนะอ่ะมาต่อนะครับ เบรกหน้านะครับให้มานิดนึงนะครับ เบรกปั๊มเบรก ก็ไม่รู้ต้องเปลี่ยนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เท่าที่ลองขับเบื้องต้นนะครับ ตอนที่ขี่มาบ้านนี่ถือว่าเบรกดีอยู่นะ เบรกอยู่มากเลยตึบอยู่ หรืออาจจะเป็นเพราะมันใหม่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโลโก้นี่โลโก้ Sleek นะครับ ก็เป็นตัวนูนสีเงิน อันนี้ก็สวยดีนะครับ ใช้ได้ อย่างที่บอกนะ ตัวบังไมค์ข้างหน้าผมว่าน่าจะโมอะไรได้นิดหน่อย เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวค่อยดีไซน์กันอีกที แต่ว่าเบื้องต้นมาสวย ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนี่คือบิ๊กไบค์เลยอะ <laughs> นี่ให้ดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่เห็นปะเป็นสไตล์บิ๊กไบค์แต่มันดูไม่มีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นผมมองว่าเนี่ยใช้ไปเนี่ยน่าจะหักง่ายแน่เลย เพราะอย่างเป็นของพวกบิ๊กไบค์ตัวนี้จะเป็นยางๆหน่อย แต่ก็โอเค โดยรวมถือว่าดี ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มบนนะครับ น้ำมันสองฝั่งน่าจะได้อยู่เนาะ ไมค์หน้าปัดอย่างที่บอกนะ อันนี้เราเปิดแล้วนะเนี่ยเห็นปะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นแต่หน้าผมเห็นไหม เปิดไฟแล้วนะ แสงไม่แรงเลย ไม่รู้มันตั้งได้หรือเปล่า ถ้าตั้งได้จะดีมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมืดมากอะมืดไปอะแต่ตอนเย็นเดี๋ยวไงเดี๋ยวตอนช่วงเย็นหรือกลางคืนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ให้ดู footage แล้วกันนะ นี่นะครับ การประกอบ ตรงนี้ มีตะขอเกี่ยวแบบว่าใช้งัดออกมา ก็ดูดี อันนี้ดูแข็งแรงดีนะครับ ตรงนี้พอใส่แก้วน้ำไซส์เล็กได้ แต่ก็แนะนำว่าไว้ใส่มือถือดีกว่า ก็ไม่ลึกมาก แต่ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แล้วก็มี USB ให้นะครับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ น่าจะไม่แรงเท่าไหร่หรอกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งกุญแจนะครับ ครับกุญแจเนี่ยเขาให้มาแบบสตาร์ทด้วยมือ manual ก็ได้ หรือว่า ใช้เป็นกดรีโมทก็ได้ สตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับ กดโดยกดตัวนี้2ที ตึกๆเนี่ยสตาร์ทได้เลย หรือว่าสตาร์ทจากแอปพลิเคชันก็ได้ อันนี้ก็ ทั่วไปนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ก็แต่พลาสติกเนี่ยผมว่ามันดูแบบ มันดูง่อยอ่ะขออนุญาตใช้ภาษานี้นะครับแต่อย่างว่าด้วยที่ งบมันจำกัดผมไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆแล้วจะเป็นยังไงนะมันจะด่างหรือเปล่ามันจะด้านเร็วไหมถ้าเวลาโดนแดดบ่อยๆแต่ตรงนี้ต้องดูระยะยาว ว่าจะสู้พี่จีนได้ไหมนะครับเพราะว่าอันเนี้ยของคนไทยผมก็เลยไม่รู้ว่าชิ้นส่วนเนี่ยพวกนี้มันเป็นไทยผลิตหรือว่าจีนผลิตนะครับแล้วก็ที่ชาร์จนะครับชาร์จได้2อย่างเอาแบตออกมาชาร์จอันนี้พวกเบื้องต้นทั่วไปก็ไม่พูดถึงเนาะ แต่ตัวลงตัวดีดเลยก็ดูดี ดูแน่นดูแน่นคือ มันดูไม่ก้องแก๊งอ่ะมันดูแบบ เนี่ย มันดูแน่นดีอ่ะนะครับดูแน่นดี การตกนะ การตกก็ งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทีแรกคิดอยู่ว่าจะไปโมมาเป็นสปอยเลอร์ดีกว่า <laughs> น่าจะสวยทำเป็นสปอยเลอร์โค้งๆเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันเนาะว่าผมจะตกแต่งยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในเบาะกัน อ่ะเหมือนเดิมนะครับก็เปิดเบาะเหมือนทั่วไปนะบิดซ้าย ปึ๊บเปิดได้เลย นี่ข้างในอ่ะผมให้ดูตัวเบาะก่อนก็ ทั่วไปนะทั่วไปไม่มีอะไรไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องมือเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะที่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปเขาจะมีแบบอะไรนะมีเป็นแบบหกเหลี่ยมมีอะไรให้ไขควงให้นี่ไม่มีนะครับแล้วก็นี่เลยมีแค่แบตเตอรี่เลยนะครับ เห็นไหมเขาทำมารอแล้วนะครับถ้าเราสมมติเราใส่2แบต2ก้อนนี้แบตก้อนเดียวเขาบอกวิ่งได้ประมาณ75กิโลเฟี้ยวอันนี้ที่ชาร์จนะที่ชาร์จไม่ต้องพูดถึงนะก็ทั่วไปใช้ไฟบ้านได้ ของตีเป็นว่าเก็บอะไรไม่ได้เลยนอกจากกระเป๋าตังค์นะของจุกจิกนะอย่างอื่นใส่อะไรไม่ได้เลยเพราะว่าก็ดูสิแบตเตอรี่มันก็กินพื้นที่ไปเยอะแล้วถ้าสมมติยิ่ง2ลูกนี่หนักเลยก็เอาเป็นว่าเน้นสะพายเป้เอาแล้วกันหรือไม่เดี๋ยวเราก็ไปใส่แบบเราไปใส่กล่องข้างท้ายเอาดีกว่าน่าจะดีกว่านะครับ นี่ พักเท้าคนซ้อน อันนี้ผมก็ โอเคนะแต่ว่านิดนึง น่าจะตั้งมาให้ดีหน่อยนะครับแต่ก็เพียงพอแหละก็พอขี่ได้เพราะรถอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เน้นขี่ไกลอยู่แล้วนะครับ ดูดิ นะแล้วเขาตั้งให้มันดีหน่อยปุ๊บเนี่ย อันนี้มันดูลึกเห็นปะแล้วอันนี้มันดูแลบออกมาหน่อย ขาตั้งคู่นี่อันนี้มีกาดกันข้างๆให้ด้วยนะครับ เบรกหลัง ก็ ทำหลอกปะเนี่ยทำมันเหมือน2 pot เฮ้ยแต่ดีนะแต่ดีตรงนี้เพิ่งสังเกต มีเนี่ยกันโคลนข้างหลังให้ด้วยนะครับบางคนหลังอันนี้ดีหน่อยอย่างน้อยมันก็ไม่ต้องไปเลอะมากข้างบนนะครับเวลาใส่ ที่ชอบรถซิ่งแล้วชอบล้างบ่อยๆเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องดินมากเลยข้างหลังนะครับมีการตัวการสะท้อนให้นะครับ มีไฟส่องป้ายให้ด้วย มีไฟส่องป้ายให้ แล้วก็มีทับทิมหลังให้อีกหน่อยแต่ข้างหลังสวยนะ ดูไฟท้ายเขา ผมชอบนะ ผมชอบดีไซน์ แต่น่าจะให้เป็น LED นะ แต่เท่าที่ดูเหมือนจะเป็นหลอดธรรมดาปะข้างหลัง แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ โดยรวมถือว่าสวย คันออกแนวแบบ กระทัดรัดกระทัดรัดอะคือจะดูแล้วแบบ คือถ้าเทียบเท่าก็อารมณ์เหมือน ผมจะบอกอะไรเนี่ย Giorno ปะอารมณ์เหมือนรถป๊อป Giorno อารมณ์นั้นนะครับกึ่งกึ่งป๊อปกึ่งกึ่งมอไซค์นะครับไซส์ไม่ใหญ่ แต่ดูภาพรวมโอเคนะครับน่าขี่ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ดูแล้วดู insert ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เนี่ยผมสูงประมาณ 177 นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะประมาณนี้ นั่งประมาณนี้ ยืนแล้วก็ประมาณนี้ ซึ่งแบบพื้นที่แบบคือดูมันอารมณ์รถป๊อปมากกว่าขี่ง่าย แต่ก็ ผมว่าช่วงเบาะอาจจะเสริมให้สูงขึ้นนิดได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเวลานั่งแล้วเหมือนขามันชันขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับ ถ้าใครยิ่งปาดบอดนี่โหชันหนักเลย อาจจะไม่เหมาะ นะครับ แต่ว่าถามว่าขี่ในหมู่บ้านขี่ไปตลาด หรือว่าแค่ขี่เล่นผมว่าโอเคนะ คราวนี้ไปดูเรื่องของ การขับขี่บ้าง ผมลองขี่มานะครับ กลับมาจากคลอง6ขี่จากคลอง6มาที่บ้านที่คลอง3เนี่ยระยะทางประมาณสัก 7-10 โล ขี่ดีนะ แต่พอเริ่มความเร็วสูงๆเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่มั่นคง มันก็คงอารมณ์รถป๊อปแหละนะครับพอเขาขี่สัก 75เนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่าขี่มือเดียวลำบากนะครับ คือ เกียร์เนี่ยเขาจะมี 3 เกียร์นะครับ จะมี 1 2 3 เกียร์1เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณสัก 30นิดๆก็อารมณ์แบบเอาไว้ใช้ในหมู่บ้านเด็กๆขี่ได้อะไรเงี้ย เกียร์ 2 วิ่งประมาณ 50อ่ะอารมณ์แบบสุดของรถป๊อปแล้ว อันนี้ก็แม่บ้านขี่ แล้วก็เกียร์ 3 ก็คือ75 อารมณ์เหมือนรถมอไซค์เล็กทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดี ถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องเซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังให้มันเกาะกว่านี้ เปลี่ยนยางให้มันดีกว่านี้ ผมว่าน่าจะขี่สนุกเลยล่ะนะครับ น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟหนึ่งคันที่ขี่ว่าขี่ดียิ่งอัตราเร่งเนี่ยออกตัวอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ผมว่าช่วงระหว่างสัก 40 ไปถึง 75 เนี่ยไวมากนะครับ ถือว่าดีเลย ถ้าเทียบเท่าอารมณ์ก็คือเทียบเท่ากับพวก รถออโต้100ไล่ข้างอารมณ์นั้นปูดปาร์ตอยู่นะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้มาเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะแต่ก็ดีแล้ว แต่ผมจะศึกษาทุกรุ่นนะครับ ว่ารุ่นไหนดีไม่ดียังไงนะ คือยังไงก็ฝากพี่น้องแล้วกันนะครับ หรือว่าคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็กำลังจะหารถมอเตอร์ไซค์เล็กๆสักคันหนึ่งไม่แพงมากนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี แล้วก็สเปคการชาร์จเขาบอกว่าอยู่ประมาณสัก 3 ชั่วโมงเต็ม วิ่งได้ประมาณ 75 กิโลตีไปสัก 70 โล ผมว่าโอเคเนี่ยขี่ไปทำงานได้เลยทีแรกผมว่าจะขี่คอนเทนต์ไปทำงาน แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนนะ เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางเจเล็กเอโตนะครับ ก็หาเรื่องให้ออกจนได้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ขี่ดีขี่ดี เนาะไว้ถ้ามีเทปหน้ามีโอกาสได้รีวิวคันไหนอีกเดี๋ยวจะมาฝากเนาะอันนี้เป็นในมุมมองของผมเองนะครับส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าเราก็ขี่มาหลายรุ่นแล้วแล้วก็จริงๆคันนี้ก็อย่างที่บอกเอาให้แม่บ้านกับเอาให้ลูกใช้นะครับอยู่กันไปนานๆนะ3 ปีผ่อนเดือนละ 1,700 เองนะครับฟรีดาวน์น่าสนใจนะผมว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีคลิปอะไรแบบดีๆหรือว่ารีวิวรถอะไรพวกนี้ก็จะมาลงให้อีกนะครับหรือว่าติดตามทางช่อง TikTok หรือว่า Facebook ส่วนตัวได้นะครับที่ต้น TAKLONGRACING นะครับผมก็จะลงคลิปอะไรอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำเพราะเราเป็นเบื้องหลังทำให้คนอื่นเนาะนี่เราก็จะพอมีเวลาเราก็จะมารีวิวบ้างนะครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ Sleek Type S นะครับจิ๋วแต่แจ๋วแล้วกันเนาะผมให้คอนเซ็ปต์มันว่ามันจิ๋วแต่แจ๋วโอเคขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ